จากทางเข้าวัดบ้านขุนกลางมาเนี่ย ก็จะเป็นน้ำตกด้านในนะ เรียกน้ำตกแม่กลาง น้ำตกแม่กลางเดินเข้ามานิดนึงก็ถึงและอยู่ริมถนนเลย ก่อนที่จะขึ้นดอยอินทนนท์ เราก็มาเที่ยวน้ำตกแม่กลางก่อนได้เนี่ยเขามีซุ้ม มีซุ้มให้นั่งทานอาหารด้วยนะ เนี่ยริมน้ำตกเลยเล่นน้ำตกด้วย เล่นน้ำตกด้วยก็ได้แล้วก็มีซุ้มให้นั่งกินอาหาร เออสั่งจากร้านค้าด้านบนเนี่ยแล้วเขาก็มาส่งให้ นี่เป็นบรรยากาศน้ำตกแม่กลางที่ ไหลจากไหลลงจากเขามา เงียบอะวันนี้วันธรรมดาคนเงียบ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนดูดิ แต่บรรยากาศร่มรื่นดีไม่ร้อน น้ำตกแม่กลาง น้ำแรงนะเนี่ยน้ำเยอะไปปีนี้น้ำเยอะมากเลย เออ เดี๋ยวเดินดูด้านในดิน้ำตกแม่กลาง นี่ร้านค้าจะอยู่ด้านบนนี้ ด้านนี้ก็เป็นร้านค้า เข้าไปด้านใน อ๋อเลาะริมไปเลย ช่วงท่องเที่ยวคนน่าจะเยอะอยู่ตรงนี้ก็ทาง ขึ้นไปบน ลานวัดอ้อด้านบนอีกนี่ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ ตรงนี้เขาเรียกว่า สะพานข้ามบ่าบ้านหลายกลางบ้านห้วยกลางไฟสร้างด้วยแรงงานราษฎรบ้านน้ำตกแม่กลาง หมู่ที่สิบ ซิรินซิลินทะโล นี่สะพานนี้ คงไปในหมู่บ้านน่ะ ด้านบนก็จะเป็นหน่วยพิทักษ์ อุทยานน้ำตกแม่กลาง ที่ทำการหน่วยน้ำตกแม่กลาง ลานจอดรถร้านอาหาร ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า น้ำตกแม่กลาง ห้ามรถทุกชนิดเข้าไป ที่ฐานท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อืม ตรงนี้ก็มีน้ำตกไหลลงมาเรื่อยๆ น้ำตกนี้เขาก็ไม่เก็บค่าเข้าแล้วนะ โอ้นี่ทุกน้ำตกเลยไม่เก็บค่าเข้าเลย งง แปลกจัง บริเวณน้ำตกมองจากด้านบน ระวังน้ำป่าไหลหลาก นี่มีน้ำตกข้างทางด้วย เดี๋ยวไปดูต้นน้ำตก นี่ข้างทางก็มีน้ำตกไหลเนี่ย เออร่มรื่นเลย เย็นเลยเนี่ยเดินเข้ามา ถึงแล้วต้นน้ำตกแม่กลาง สวยงาม น้ำตกแม่กลาง สวยงาม มุมนี้ก็ให้สำหรับถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ โอ้น้ำตกนี้ก็สวยเนี่ย น้ำตกบนดอยอินทนนท์ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ น้ำไหลลงไปข้างล่างนี่ก็ทางเข้าไปชมน้ำตกใกล้ๆ ชมน้ำตกใกล้ๆกัน สวยงามมาก ใหญ่โตอลังการเลยนะเนี่ย สวยจริงๆดูตัดกับท้องฟ้า น้ำตกแม่กลางนะ อยู่อยู่หลังวัดขุนกลาง บริเวณรอบๆน้ำตก สวยงามมากเลย น้ำตกแม่กลาง สำหรับน้ำตกแม่กลางก็จะมีประมาณนี้นะ ก่อนขึ้นดอยอินทนนท์ใครมาเที่ยวดอยอินทนนท์ก่อนขึ้นก็ ลองแวะมาเข้าชมน้ำตก แม่กลางนะบรรยากาศดีแถมยังนั่งกินอาหารริมน้ำตกได้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย